ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າເນາະ ຕິດຍາວຢຽດພຸ້ນລົດ ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າທຸกคน มื้อนี้เราสิพาทุกคนไป อ่า เบิ่งตลาดยามเช้าเนาะ อยู่ อยู่ซีอานนี่แหละ แต่ว่าเป็นตลาดยามเช้าอยู่ในใจกลางเมืองเลยเนาะ ตลาดเช้าน้อยๆหนึ่งที่ว่าเพิ่นพากันขายสินค้าแบบว่าเป็นผักเป็น เป็นหมี่ซี้นะ
四块，三块一斤。
กะใกล้สิฮอดตลาดแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศตลาดยามเช้าอยู่จีนเนาะว่าสิเป็นแนวใด ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าทางเข้าแล้วเนาะ ทางเข้าฮ่อมสิไปตลาดแล้ว เห็นบ่ คนเริ่มหลายแล้ว ก็มีหมดเนาะ บ่ว่าสิขายปูขายปลาขายหมากไม้ซี้ อ๋อ อันนี้เป็นหมากอัลมอนด์บ่
那这个好吃，那个是切糕，
นี่เป็นซาลาเปาเนาะ
这是米糕，十七块一毛六，十七吧。
อืม
这是刚做好的，新鲜的哈。啊，打麦，这十三一斤，都是软的，直接。
มีแต่คนเฒ่าเนาะมาเลาะตลาดเนาะ คนเฒ่า คนเริ่มหลายละ สุดเส้นทางนี่ก็สิเป็นแบบตลาดเลย ก็มีทั้งคนขายซี้นเป็ด ก็สิมีขายหมากไม้เนาะ มีแอปเปิลแล้วก็มีหมาก มีลูกท้อเนาะ คือหมากคาย คือหมากคาย โอ้ ครึ่งกิโลมีแต่ห้าหยวนเนาะ ครึ่งกิโลห้าหยวน นี่ก็ขายขนม โซนนี้เป็นขายเครื่องเทศบ่เนี่ย โอ้ ขายขนมอันนี้ โอ้ ขนมอันนั้น ขนม ขนม อิหยังล่ะเขาเอิ้นขนมจัน
从头摊位移到海鲜味吧，知道吧？不要再往。
อ๋อ อันนี้เป็นหมากกะทันอบแห้ง หมากกะทันอบแห้ง อันนี้หมากลำไยแห้งเดะนี่ บ่รู้ว่าเขาไปเฮ็ดหยัง พวกนี้ก็สิเป็นพวกเครื่องเทศนะ เครื่องเทศ ยามนี้หมากอันนี้ก็สิหลายหลายอยู่นี่ อยู่จีนไปทางใดก็เห็น อันนี้แม่นชาดอกไม้เนาะ ดอกไม้ ขายเครื่องในสัตว์มั้ง หมากเลมอนนะ เลมอน นี่หมากแอปเปิลน้อย แอปเปิล เป็นตลาดเช้าอยู่จีน สาลี ข้าวโพด ก็เป็นอาหารบ้านบ้านเนาะ อยู่จีนส่วนหลายก็สิมีขายประมาณนี้แหละ บ่มีอิหยังแตกต่างหลาย อันนี้ขิง หัวขิง
年轻气盛。
องุ่นเนาะ
呃，还说咦我，
องุ่น
俺把俩拉拉一车西瓜来砸价的，我说你那啥逼样你。
一斤到到到
六块，甜得很。
六块。哦。
这无公害的，随便尝，
哦。
鲜甜，有股葡萄的鲜味儿。这边四块。
嗯，这个四块。
啊，四块，都是胡菜八。
这个六
六块。
六块。
里边卖八块嘞。这六块新货，随便拿。
ลูกท้อหลายหลายมากอันนี้นะ อยู่แถวบ้านเราบ่ค่อยมีนะ อืมเห็นบ่ทุกคน อยู่จีนเขาเอิ้นว่าลูกท้อแต่ว่าอยู่บ้านเราเขาเอิ้นหมากคายใหญ่เนาะ คือหมากคายนะ จักหน่อยนี่คนเต็มแหละจักหน่อย อันนี้มันยังเช้าอยู่เนาะ โอ้อันนี้มันเจ้าขายอิหยังนี่ไปถ่ายเบิ่งทุกคน โอ้อันนี้เป็นซี้นแห้ง
对，那肉你不烤皮，回家煮了皮咬不烂，你烤皮皮好吃。有人就爱吃皮嘛，因为那肉这皮烤皮软皮好吃。
เป็นพวกซี้นหมูอบแห้งเนาะ
皮筋道皮好吃。
มันมีซี้นปลาแห้งเด้อ โอ้โฮ เป็นตาแซ่บเนาะ
因为瘦的它没有油，吃的干的。
นี่เป็นซี้นเนาะ เป็นซี้นเปื่อยบ่นี่ซี้นต้ม ເຫັດ ເຫັດເຟືອງ ເຫັດຫູໜູຄືບ້ານເຮົາເນາະ ອັນນີ້ເຫັດ ແຕ່ສ່ວນນີ້ກໍຂາຍຜັກ ເປັນແຄຣອດ ເປັນມັນຝຣັ່ງ ແລ້ວກໍມີມະເຂືອ ມີໝາກເຜັດໃຫຍ່ ສ່ວນນີ້ກໍເປັນຂາຍຜັກເລີຍ ກໍມີໝາກໄມ້ປົນນຳເນາະ ໝາກໄມ້
来，哈密的瓜啊，酥脆蹦甜，含花无渣的。我给你切块，你尝尝，那个芒果超甜，而且汁儿特别浓，没有丝。
ໄມ້ ໝາກ ມ່ວງ ໝາກ ມ່ວງ
啊，那叫凯特，它是最后一个熟的品种，肉又厚又没渣。
ໂອ້ ໄສ້ອົ່ວ ຈີນເດ້ນີ້
你买一颗尝尝，百分之百 A I。这段包好了，新疆的，哈密的瓜。
包好了，在家养。
ອະງຸ່ນຂຽວ ດຽວຊິຍ່າງເລາະຂຶ້นໄປເທິງໆພຸ້ນເນາະ ຄືຊອດເນາະ ຄືແຈ່ວ ໂອ້ ນ້ຳມັນງາຫວາ ຄືຫອມແທ້ ເອີ ແມ່ນເວີຍ ນ້ຳມັນງາ ເອີ ນີ້ແມ່ນນ້ຳມັນງາ ວ່າຢູ່ຫອມງາຢູ່ ເອີ ນ້ຳມັນງາເນາະ <laughs> ຫອມງາຂະໜາດເລີຍ ນີ້ ແຕງໂມຈີນໂຄດໃຫຍ່ເລີຍ ໝາກບັກໃຫຍ່ໆ ໃນມັນແดງຂະໜາດເລີຍ
来，现尝后卖，正宗无菜，纯天然原生态高品质苦瓜啊，纯甜不酸啊，皮薄水分大，口感好啊，正宗苦瓜啊，
ส่งอยู่ โอ้
来欢迎品鉴啊，快八号，纯甜的啊，来原生态纯天然高品质苦瓜啊，纯甜不酸，欢迎品鉴啊，现尝后卖，全场一个价，全场七块啊，纯甜，强绿的纯甜。
สะออนองุ่น ຫຼາຍຫຼາຍ ໂອ້ ເບິ່ງອະງຸ່ນ
来，纯甜无酸啊，现尝后卖啊。
ງາມໆ ເສັ້ນເຂົ້າປຸ້ນ ເສັ້ນເຝີ ອັນນີ້ທຸລຽນກໍມີເລີຍ ໂອ້ ເຄິ່ງກິໂລຊາວເອັດຢວນ ຊາວເອັດຢວນ ກ້ວຍງາມອະ ກ້ວຍຫອມ ໂອ້ຍ ກ້ວຍໄຂ່ບ້ານເຮົາເນາະ ເປັນຕາແຊບເລີຍ ສີງາມງາມ ກ້ວຍໄຂ່ ໂອ້ ດຽວແວະມາຊື້ກ່ອນເນາະ ດຽວແວະມາຊື້ກ້ວຍໄຂ່ກ່ອນ ໂອ້ ຄຽງເນື້ອ ຄຽງເນື້ອ ຊີ້ນງົວເດ້ນີ້ ໂອ້ໂຫ ຂາຍກັนแบบนี้เลยเว้ย <laughs> ບ້ານເຮົາຊິຕັ້ງເຕັນເນາະ ຕັ້ງແບບຕັ້ງຂາຍວາງຢູ່ໂຕະນະ ແຕ່ວ່ານີ້ເຂົາຫ້ອຍຂາຍເລີຍ ໂອ້ ຄົນກໍຊື້ຫຼາຍເດ້ເນາະ ຊີ້ນງົວ ອັນນີ້คือกระทันนะ แต่ว่าบ่แม่นหมากกระทันนะ ใบมันคล้ายคือกัน แต่รสชาติอิหยังเวลาเรากินคล้ายคือกระทัน แต่ว่ามันบ่แม่นคือกระทัน แต่บ่รู้เขาเอิ้นหมากอิหยัง เห็นบ่ในมัน โอ้ เครื่องเทศ กระชายบ่ เขาเอิ้นอิหยังบุเนี่ยนะ หมากเผ็ด พริกที่เราเห็นนี่น่ะมันบ่ค่อยเผ็ดปานใดนะ พริกอยู่จีนน่ะ เห็นอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยเผ็ดปานใด เวลาเรากินพริกป่นนี่มันคือบ่เผ็ดคือบ้านเราอะนะ ตลาดนี่ก็สิมีแต่ยามเช้า แต่ยามเช้าประมาณแปดเก้าโมงก็วายแล้วเนาะ ตลาดก็ เนี่ยโซนนี้ก็เป็นขายแบบพวก
来点虾，
ปลาเนาะ ปลาหลายๆ เป็นกุ้ง
我下鲈鱼啊。
เป็นปลาแบบบ่เคยเห็นเลยอยู่ลาวเรา บ่เคยเห็นเลย ปลาบ่เคยเห็นปานใด อืม มีแต่ปลานิล
我夏天有。
ปลานิล จักแม่นปลาอิหยังนี่ลายคืองูเหลือมนี่ โอ้ เป็นตาย้านเว้ย แต่คือปลาข่อเนาะ ปลาข่อ เอ้อ อันนี้ปลาใน ปลาในก็มี ปลาใน โอ้ เนี่ยปลาข่อ คือปลาข่อแต่ลายมันคือลายงูเหลือมนี่เนาะ โอ้โฮ อันนี้ปลากินหญ้าบ่ปลา <laughs> ปลา ส่วนนี้มันขายเต้าหู้เนาะ เต้าหู้ ถั่วงอก คนจีนมักมักถั่วงอก <laughs> ถั่วงอกคนจีนมักขนาดเดะตลาดนี้ ขายดีขนาด เต้าหู้ก้อนเนาะ ขาย อันนี้เป็นเต้าหู้ทอดเต้าหู้ทอด โอ้ เห็นนะคนเริ่มหลายแล้ว คนเริ่มมาหลายแล้วนะ ตลาดนัด ตลาดนัดยามเช้า โอ้หมักแตงอันนี้ หมักแตง มะเขือหำม้านะมะเขือชมพูนี่ นี่ มีองุ่น คนเริ่มมาหลายแล้ว
啊，带奖杯啥都有。
อันนี้อยู่ในเมืองเลยเดะ อ่า ตลาดนี่นะเป็นตลาดแบบนัด อยู่ในเมืองเลย โอ้
要啥？
คือเส้นลอดช่องนี่เว้ย
浆水鱼鱼四块一碗。
คือเส้นลอดช่อง โอ้ ซี้นหมูบด
然后没大腿嘛，人都。
ซี้นหมูบดเนาะ หมูบดก็มี ไข่ โอ้ แม่ค้าปลา แม่ค้าขายปลาจีน คือปลาซิวอ่าวนี่ปลาซิวอ่าวบ่ปลาหยังนี่ โอ้ กุ้ง กุ้งเนาะ นี่ก็ขายพวกเนื้อเนาะ มีซี้นไก่ พวกซี้นหมู ซี้นหมู อ่า แต่สังเกตเบิ่งส่วนหลายน่าสิเป็นแต่คน คน คนเฒ่าเนาะมาเลาะตลาด เด็กน้อยเราก็บ่ค่อยเห็นหลาย ໂອ້ ຊີ້ນໝູຂາຍດີແທ້ນີ້ ຊີ້ນໝູ ຂາຍຊີ້ນໝູ ຂາຍເນື້ອເນາະ ຊີ້ນໝູ ໂອ້ ສະອອນໝາກເຜັດໃຫຍ່ຄັເນາະ ເຜັດໃຫຍ່ ເຜັດແດງ
好，五块四啊。
ໝາກຟັກເນາະ ອັນນີ້ໝາກຟັກຫຼືໝາກອຶ ຂາຍຂະໜົມ
三轮都切，两轮还算上。来，梨高汤来。
ໝາກແຕງເນາະ ໝາກແຕງໄຮ່ ຖົ່ວຍາວ ໂອ້ໂຫ ຜັກອັນ ຢູ່ລາວເຮົາກິນບໍ່ ບໍ່ຄ່ອຍກິນຕິນີ້ ເຫັນບໍ່ ເອີ ຜັກອີຫຍັງເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າຢູ່ລາວກໍມີເນາະ ແຕ່ເຮົາບໍ່ຄ່ອຍກິນ ບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຄົນກິນ ແຕ່ຄົນອື່ນອາດຈະກິນ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າຫຼິວບໍ່ເຄີຍກິນເທື່ອ ໂອ້ ເຫັດ ເຫັດຫອມນະ ເຫັດອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນເຫັດຫອມນະ ເวลาเราใส่แกงใส่หยัง ຫອມ
哦，这是太瘦了。
ອືມ ເຫັດເຂັມກໍມີ
一斤
多，一斤多，
一斤多一点，嗯，感觉都少。
ເຫັດເຂັມ
呃，一斤多了，你几个人吃？
包饺子。
ກະທຽມ ໂອ້ ຕະຫຼາດນັດ ຂະໜົມ
来扒皮鱼啊，没有头没刺没蕊。刚刚那些买的都是我这老客户。
ປາແຊ່ແຂງນະ ປາອີຫຍັງເອີ້ນ
啊，都一样啊，都一样，随便。马面鱼是吧？
ອືມ
来批发马面鱼了，
ຂາຍດີຂະໜາດນະ ຄົນມາຊື້ຫຼາຍ ຈູຈູປາ ອືມ ສ່ວນນີ້ກໍຂາຍຜັກເນາະ ຕະຫຼາດຄົນເຖົ້າເນາະ. ເຫັນບໍ່ ເຂົາກໍຊິມີແບບນີ້ມາ ແບບມີແນວໃສ່ມາເນາະ ແນວຫິ້ວລາກຫັ້ນນະ.
啊，我刚在北大街，远倒不远。
ໂດຍລວມແລ້ວກໍຂາຍຄືກັນ ຂາຍເປັນຜັກໝາກໄມ້ທົ່ວໄປ ບໍ່ມີແນວແປກ. ໂອ້ ໂອ້ ຫົວບົວ ຫົກຢວນຕໍ່ເຄິ່ງກິໂລ ຫົກຢວນ. ຄົນຈີນເຂົາມັກກິນຂະໜາດຫົວບົວ ຫົວບົວເປັນ ຢູ່ລາວເຮົາກໍບໍ່ຄ່ອຍກິນປານໃດເນາະ.
茴香咋卖的？
闻大吗？你闻也没用，因为切根和不切根的。
我卖的是一个价钱，带到猪肉上卖的，就咋着？你想要的给你切薄的再切。
ຈັກແມ່ນເຂົາເອີ້ນມັນອີ່ຫຍັງນີ້ ຄືມັນບ້ານເຮົາເອີ້ນມັນອີ່ຫຍັງ ຄືມັນປ່າມັນຫຍັງນີ້ເນາະ. ຄື
不一样吗？
ອືມ
不一样嘞，切了就不好卖了，一般都是这样竖着切着卖的。
ຂາຍ ຊີ້ນ ຊີ້ນ ສຸກແລ້ວເນາະ.
你要把公子一切，后面人不好买。
ໄຂ່ນົກກາທາ. ສະອອນແຕງໂມເຂົາໝາກໃຫຍ່ໃຫຍ່ ໝາກແຕງໂມໝາກອັນນັ້ນ ແດງຂະໜາດ ກໍຫວານຢູ່ເດະ ເອີ ເທົ່າທີ່ເຄີຍຊື້ ແປດຢວນນະ ແປດຢວນຕໍ່ກິໂລ ເຄິ່ງກິໂລ.
早的话吃上也，那我挑一部分，吃上最后卖少了，那个大的我卖。
ແຕງໂມໝາກໃຫຍ່ແທ້ໃຫຍ່ວ່າ.
ອັນນີ້ກໍເປັນແຕງໂມ ແອັບເປິ້ນ ແອັບເປິ້ນ
我不是拉上的，我市场跟着走不一样。
ອະງຸ່ນ
要不是不一样。其实其实说都打的更早，但是就是人家下的时候给你不好好下。
甜葡萄咋个卖呢？十块一斤。
ສຸດລະ
我咋咋说？
看这个挺美的。
ເຄື່ອງເຮັດຂະໜົມ
那你说咱妻子打出来的美吗？他这个打出来的，
ຂະໜົມເນາະ ສ່ວນນີ້ກໍເປັນຂາຍເສື້ອຜ້າຊື່ໆ ຂາຍເສື້ອຜ້າເນາະ.